สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับตัว stablecoin นะที่เป็นข่าวต่อเนื่องมา เอ่อเกือบทั้งสัปดาห์เลยนะสำหรับตัว UST ของตัว ของตัว Terra นะครับ ที่ทำให้มีผลกระทบกับทั้งตลาดคริปโตเลยนะ เว็บไซต์อย่าง ซี เอ็น บี ซี นั้นเนี่ยก็เมื่อวานเนี่ยเอาขึ้นหน้าเว็บเลยนะ มีการทวิสนะจากทางเจเน็ตเยเลนด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยจากความกลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบให้กับตัว USDT เนี่ยก็หลุด peg ไปที่หนึ่งดอลลาร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบกับตัว Bitcoin ด้วยนะ เพราะว่าทางตัว USDT เนี่ยก็เป็นเอ่อ เอ่อ UST เนี่ยก็เป็น stablecoin algorithmic stablecoin ตัวหนึ่งนะที่มีเก็บตัว Bitcoin ไว้ใน Reserve นะครับ หลังจากที่ตัว UST นั้นเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งดอลลาร์นะทาง รู้ทาง Luna Guard ทาง Luna Foundation Guard เนี่ยก็มีการขายนะตัว Bitcoin นะเพื่อที่จะไปซื้อกับตัว UST ให้พยายามที่จะกลับ ขึ้นมาที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์ให้เร็วที่สุดนะขายทั้งหมดเลยนะครับ ก็ประมาณ สี่หมื่นสองพัน กว่า Bitcoin นะรวมทั้งตัว USDT แล้วก็ USDC ด้วยนะครับ แต่ถึงแม้จะขายไปอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ตัว UST นั้นเนี่ยกลับขึ้นมาที่หนึ่งดอลลาร์นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ย UST เนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเซนต์นะครับยังไม่กลับขึ้นมาที่หนึ่งดอลลาร์นะนอกจากนั้นเนี่ยล่าสุดนะครับได้ข่าวว่ามีการมิ้นตัว Terra เพิ่มขึ้นมาด้วยนะเพื่อที่จะมา back นะตัว UST นะนั่นก็ทำให้ราคาของตัว Luna นั้นเนี่ยย่อต่ำลงมานะครับอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์สาม เหรียญเลยทีเดียวประมาณสามเซนต์นะถือว่าย่อลงมาอย่างน่าใจหายเลยนะในยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ย่อลงมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ Luna holder ทุกคนเนี่ยก็คงจะประสบปัญหาอยู่นะตอนนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับตัว Luna holder นะผมเองก็ถือตัว Luna อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าก็ถือในสัดส่วนที่ไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับตัวคริปโตตัวอื่นๆนะเพราะว่า ตัวที่เยอะที่สุดในพอร์ตผมเนี่ยก็จะใช้ พอร์ตผมเนี่ยจะใช้หลักการ ห้าสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะก็จะเป็น Bitcoin เยอะที่สุดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นตัว altcoin ที่มี market cap สูงนะก็คือประมาณ สิบ billion ขึ้นไปนะแล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็น market cap ที่กลางและก็ต่ำนะครับตัว Luna เองก็เรียกว่ายับเหมือนกันนะขาดทุนมายับเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดย total overall แล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีส่งผลกระทบมากนะกับ overall port พอร์ตทั้งหมดนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะว่าการที่เราชอบเหรียญใดเหรียญหนึ่งเนี่ยถึงแม้เราจะชอบเหรียญใดเหรียญหนึ่งมากแค่ไหนก็ตามเนี่ย ในแง่ของการลงทุนถือยาวเนี่ยก็ควรจะกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับ ก็จนถึงตอนนี้เนี่ยดูใน Twitter ของ Do Kwon เนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นมีอะไรที่ชัดเจนออกมานะในในที่เป็น Official จากที่เป็นทางการจากทาง Founder นะจากเขานะจาก Do Kwon นะล่าสุดก็ ทวีตออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ เพิ่มเติมมานะจนถึงตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยนะแต่ว่าก็มีข่าวออกมานะว่ามีการมิ้นท์ Luna เพิ่มแล้วก็จะมีการ burn ตัว UST ด้วยนะครับ เรียกว่าส่งผลกระทบทั้งตลาดเลยนะจากตัว Terra ตรงนี้นะครับดูที่ Anchor Protocol เนี่ย เอ่อเรียกว่าตัว Reserve นะตัว Reserve ที่ เอ่อเขาเคยเคลมว่าจะให้ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เส้นสีเขียวเนี่ยย่อต่ำลงมาเยอะเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังจะให้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่หรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะน่าจะไม่ได้นะ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอ พี วาย นะครับ เอ่อแต่ยังยังไม่ได้เห็น เอ่อยังไม่ได้เห็นประกาศเป็นทางการมานะผมไม่แน่ใจมีประกาศเป็นทางการมาหรือยังนะว่าจะมีการให้ดอกเบี้ยนะ เอ พี วาย เนี่ยต่ำกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นผลกระทบนะที่ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยเอ่อเรียกว่าย่อต่ำลงมารวมทั้งตัว Bitcoin ด้วยนะครับซึ่งก็เดิมทีเนี่ยก็มีผลกระทบจากภาพกว้างของ Macro Economic อยู่แล้วนะเมื่อวานก็มีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ออกมานะที่ประมาณ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะก็ย่อต่ำลงมาจากเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้วเข้าใจว่าอยู่ที่ประมาณ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก่อนที่จะมีการประกาศประกาศออกมาเนี่ยก็มีการคาดการณ์ตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยผล Official ออกมาถึงแม้จะน้อยกว่าเดือนที่แล้วแต่ก็ยังสูงกว่าการคาดการณ์ของตลาดนะดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้ก็อาจจะทำให้เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ตลาดย่อด้วยนะถ้าดูตลาดหุ้น Pre-Market นะก่อนจะเปิดตลาดเนี่ยก็แดงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปิดตลาดไปเมื่อวานก็ ก็แดงเหมือนกันนะครับ มาดูกันนะว่าตัวโปรเจกต์ไหนนะที่เรียกว่ามีความเสี่ยงนะครับที่ทำ stablecoin แบบนี้นะ Algorithmic stablecoin นะตัวแรกนะก็คือตัว Near Protocol นะตัว Near Protocol เนี่ยจะทำตัว ยู เอส เอ็น นะ ยู เอส เอ็น นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่านี่เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ตัวราคา Near Protocol นั้นย่อต่ำลงมา เอ่อที่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมาที่ผ่านมาย่อต่ำลงมากว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามีความกลัวว่า Near Protocol ก็ทำตัว Algorithmic Stablecoin ตัว ยู เอส เอ็น ด้วยเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งนะก็คือตัว Fantom นะตัว เอฟ ที เอ็ม นะย่อต่ำลงมา ยี่สิบ เกือบ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา Fantom เองนะก็มีตัว Stablecoin ที่เป็น Algorithmic Stablecoin เหมือนกันก็คือตัว เอฟ ยู เอส ดี นะถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่เป็น Stablecoin นะครับก่อน ก่อนที่ USD จะเกิดปัญหาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรียกว่าแข่งกันให้ เอ พี วาย ให้ดอกเบี้ยเลยนะครับกับตัว Algorithmic Stablecoin แต่ตอนนี้ผมคิดว่าทุกทุกโปรเจกต์เนี่ยคงต้องไปพิจารณากันใหม่นะเกี่ยวกับตัว Concept Algorithmic Stablecoin ของตัวเองนะอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Wave นะก็จะทำ มี Algorithmic ตัวมี Algorithmic Stablecoin ด้วยเหมือนกันก็ย่อต่ำลงมา สิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกตัวหนึ่งนะ ก็คือตัว ADA ตัว Cardano นะครับย่อต่ำลงมา สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัว Cardano เองก็ คอนเซปต์ก็คือเป็น Algorithmic Algorithmic Stablecoin เหมือนกันนะครับก็คือตัว Djed นะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Testnet อยู่ยังไม่ได้ ออกมาใช้ยังไม่ได้เอาออกมาใช้เป็น Mainnet เป็น Mainnet จริงๆนะผมคิดว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะของเอ่อของตัว UST เนี่ยน่าจะทำให้ทีมงานนะของตัวโคเตเนี่ยมีการพิจารณาให้รอบด้านมากยิ่งขึ้นนะแต่ว่าเมื่อวานเองเนี่ยผมก็ได้มีการพูดคร่าวๆนะว่า ความแตกต่างนะระหว่างตัว Djed กับตัว UST เนี่ยแตกต่างกันยังไงโดยเบื้องต้นนะก็ ดูการอธิบายการทำงานของใน YouTube นะของตัวโคเตจากช่องของโคเตนะครับแล้วก็จาก Terra แล้วก็ดู white paper ประกอบบางส่วนนะก็มีความแตกต่างกันอยู่นะ ของตัว Djed เนี่ยผมคิดว่ายังมีความรัดกุมอยู่นะครับไม่ได้ว่าจะมิ้นหรือ burn ยังไงก็ได้ค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ในการจะมิ้นหรือ burn ตัว Djed นะ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะเกิด ปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะซึ่ง Cardano ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีจะทำคอนเซปต์ในเรื่องของตัว Algorithmic Stablecoin เหมือนกันนะ Avalanche เองก็ย่อต่ำ ลงมานะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Avalanche เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำตัว Stablecoin Algorithmic Stablecoin นะแต่ว่าความเป็นห่วงนั้นก็ยังมีอยู่เพราะว่า ตัว Avalanche นั้นเนี่ยเป็นอีก coin ตัวหนึ่งนะที่ทาง Terra เนี่ยถือไว้ใน reserve นะปัจจุบันนี้เท่าที่ดูในข้อมูลตอนนี้ยังไม่ได้ขายออกมานะมีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้าน AVAX นะคิดเป็นมูลค่าประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับยังอยู่เต็มนะถ้าถ้าดูตอนนี้นะ แต่เมื่อไหร่ที่มีการขายออกมาเนี่ยผมคิดว่า น่าจะทำให้ราคาของ Avalanche ย่อต่ำลงไปกว่านี้นะหลายๆคนอาจจะกังวลตรงนี้นะอาจจะมีการเทขายออกล่วงหน้าก็ได้นั่นก็ทำให้ราคาของ Avalanche นั้นเนี่ยย่อต่ำลงมานะทีนี้เราลองมาดูกันหน่อยนะว่า เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าตัวไหนเป็น Algorithmic Stablecoin ตัวไหนไม่ใช่ตัว Algorithmic Stablecoin นะครับ เอ่อก็ลองมาดูที่เว็บไซต์ตัว Coin Market Cap นะเวลาที่ดูนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์ Coin Market Cap ได้นะแล้วก็มาที่ Filter นะครับตรงนี้นะ เลือกที่ category นะครับ พิมพ์ว่า stablecoin นะมันจะมีให้เลือกนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการดู stablecoin ทั้งหมดเลยนะทั้งเป็นทั้งตัว algorithmic stablecoin แล้วก็ตัว asset backed stablecoin นะแต่ว่าถ้าเราจะถ้าเราอยากจะดูแยกนะก็ดูแยกตรงนี้ได้ ผมลองเลือก stablecoin นะครับตรงนี้นะ อันนี้จะรวมทั้งหมดเลยนะโดย stablecoin นะครับที่ มีเอ่อ market cap สูงที่สุดอยู่ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งก็คือตัว USDT นะครับรองลงมาก็เป็นตัว USDC นะครับแล้วก็เป็น BUSD นะแล้วก็เป็น USDT นะครับก็ไล่เรียงมาทีนี้ถ้าเกิดเราจะแยกดูที่เป็น algorithmic stablecoin นะเมื่อกี้นะก็ไปเลือกที่ algorithmic stablecoin นะครับ ก็จะโชว์นะอันนี้อย่างตัวนี้ผมเลือกมานะก็จะโชว์เฉพาะตัวที่เป็น algorithmic stablecoin นะก็จะก็จะสังเกตว่า ถึงแม้ว่าตัว Luna นะถ้าดูถ้าเรียงตาม market cap นะครับจะสังเกตว่า stablecoin ประเภทนี้เนี่ย เรียกว่า ลองดูราคานะราคามันเนี่ยควรจะอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์เสมอนะแต่ว่า stablecoin แบบนี้เนี่ยแทบจะไม่มีตัวไหนเลยนะอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับตอนนี้นะ ตัว UST นะก่อนอันนี้เคยอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์นะครับ ก็ไม่อยู่แล้วนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณหกเอ่อหกสิบเอ็ดเซนต์นะหกสิบเอ็ดเซนต์ก็ไล่เรียงลงมานะครับ ถือว่าถือว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันนะแล้วก็ผมคิดว่าไอเดียนี้เนี่ยน่าจะเป็นไอเดียที่ คนน่าจะกังวลไปอีกสักพักหนึ่งนะก่อนที่ จะกลับมาเชื่อมั่นนะหรือโปรเจกต์ต่างๆต้องมีการชี้แจงมากกว่านี้นะว่าไม่ว่าจะเป็น NEAR นะไม่ว่าจะเป็น Fantom นะ Waves นะหรือแม้แต่ Cardano เองเนี่ย ก็ต้องมีการชี้แจงมากกว่านี้ว่า ของตัว stablecoin ที่เป็น Algorithmic stablecoin ของตัวเองเนี่ยจะมีการป้องกันปัญหาการหลุด peg แบบนี้ได้ยังไงบ้างนะครับหรือว่าถ้ามีการหลุด peg เกิดขึ้นเนี่ย จะมีการแก้ไขอย่างรวดเร็วได้ยังไงบ้างนะนี่ก็ให้เห็นนะว่ามี stablecoin ของโปรเจกต์ไหนบ้างนะถ้าเกิดใครอยากจะไปดูสมมตินะว่าจะไปดูว่าตัวนี้เป็นโปรเจกต์ไหนอย่างเช่นตัวนี้นะอันดับสี่ก็คือ USDD นะ USDD เนี่ย ถ้าอยากจะรู้นะว่ามันเป็นโปรเจกต์ของตัวไหน คลิกเข้ามานะแล้วก็คลิกตรงเว็บไซต์นะ คลิกตรงเว็บไซต์ตรง ตรงนี้นะ แต่ผมเข้าใจว่าตัวนี้เป็นของ Tron นะ ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็ถ้าเกิดเรารู้ว่าเป็นโปรเจกต์ตัวไหนเนี่ยอย่างนี้เป็น USDD on Tron นะก็เป็น ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับถ้าเราเห็นตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องสงสัยนะแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะก่อนที่จะไปใช้ตัว stablecoin เหล่านี้ใน DeFi ของเขานะครับ ก็นี้วิธีการดูเบื้องต้นนะอันนี้เมื่อกี้ตัวนี้นะเป็นตัว Algorithmic Stablecoin นะ แล้วก็อีก stablecoin ประเภทหนึ่งนะที่ผมคิดว่าน่าจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าตัวเมื่อกี้อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีความเสี่ยงเลยนะแต่ว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าก็คือตัว stablecoin ที่มี asset back back อยู่จริงๆนะครับจะสังเกตว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ stable มากกว่านะก็คือจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะครับอย่างตัว ยู เอส ดี ซี เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะถ้าดูกราฟ เก้าสิบ วันเนี่ยก็สังเกตว่ามีความอาจจะมีขึ้นลงบ้างนะแต่ก็มีความนิ่งค่อนข้างเยอะนะ เอ่ออย่างตัวนี้เอ่อ ยู เอส ดี พี นะครับก็ค่อนข้างนิ่งเหมือนกันนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่า stablecoin ที่ผม คิดว่ามีความเสี่ยงน้อยสุดก็คือตัว ยู เอส ดี ซี นะก็คือตัวนี้นะครับถ้าจะเก็บเป็น stablecoin นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าจะเก็บเป็น stablecoin เนี่ยอาจจะกระจายด้วยเหมือนกันนะครับถึงแม้จะเป็น stablecoin ก็กระจายความเสี่ยงด้วยเหมือนกันนะโดยที่ถ้าเราดู ในห้าอันดับแรกนะที่มี market cap นะที่มี market cap แล้วก็ก็ก็การันตีได้ว่ามีคนนิยมใช้อยู่จำนวนหนึ่งก็เรียกว่า ยู เอส ดี ที นะครับอันดับหนึ่งอันดับสอง ยู เอส ดี ซี อันดับสามเป็น บี ยู เอส ดี อันดับสี่เป็น ที ยู เอส ดี นะครับแล้วก็อันดับห้าเป็น ยู เอส ดี พี นะครับ ก็ลองเลือกใช้กันดูนะ สำหรับ stablecoin เนี่ยแต่ละรูปแบบนะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะ มาแชร์ในวันนี้นะผมเองทำโหวตไว้เหมือนกันนะครับลองถามเข้าไปใน community นะว่าเพื่อนๆยังมีความเชื่อมั่นในตัวโปรเจกต์ Terra นะไม่ว่าจะเป็น coin Luna หรือว่า ยู เอส ดี ที UST อยู่หรือเปล่านะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าหมดความเชื่อมั่นแล้วนะแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่ายังเชื่อมั่นอยู่นะครับแล้วก็อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็บอกยังรอดูสถานการณ์อยู่นะผมเองก็ รอดูสถานการณ์อยู่เหมือนกันนะก็เป็นคนหนึ่งที่ ถือตัว Luna เหมือนกันนะผมเคยฝาก UST ไว้ที่ Anchor Protocol นะแต่เห็นความ เห็นความ ที่ราคามันเริ่มย่อตั้งแต่ลงมาที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า เนี่ยผมรีบเลยรีบขายออกมาก่อนนะครับตอนนั้น ก็เรียกว่าหนีมาได้ทันนะสำหรับตัว Stablecoin แต่ ก็ยังมีตัว Luna ที่ถือไว้อยู่นะครับ โอเควันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์ให้ฟังกันเท่านี้ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะผมกับอาจารย์บิ๊กแล้วก็พี่สนเนี่ยก็จะ มาร่วมวิเคราะห์ทิศทางเหรียญต่างๆกันนะก็อย่าลืมไปคอมเมนต์นะว่า อยากจะให้วิเคราะห์เหรียญไหนบ้างนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมกับพี่สนแล้วก็อาจารย์บิ๊กเนี่ยก็จะไปคัดเลือกกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้สามทุ่มนะครับเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงถ้าใครชอบคอนเทนต์ชอบเนื้อหาช่องผมก็อยากอยากสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะเป็นกำลังใจให้เนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ